รู้ไหมว่าคลิปนี้เปิดอย่างนี้หมายความว่าไง เราจะไปเกาหลีกันอีกแล้ว เรารถไฟจะไปโคราชตดดังป้านราชบุรีตดอีกทีถึงปูซานเลย
เอาหมดแล้ว แตงโมล้วนร้อยเปอร์เซ็นต์มาแล้ว นี่คือไอติมของเรา
ไก่ไก่รส original 나는 부산 사람
อะไรอ่ะ
ยาวมากไหม
นี่ ขนมเต็มเลย
เอาไว้ทำหมีปะวะ ว้าวเฮอุนเด เฮอุนเด Roses in ฮงแด ไม่ธรรมดา
ไม่รอนะ
พนักงานสิบคนต้องมีคนหล่อหนึ่งคนกล้าร้องเหรอกูเขินวะเสียงมันออกมานะเว้ย
ทำไมอ่ะ หมดแล้ว สามสิบบาท